สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ สำหรับช่วง FIFA Day นี้นะครับผมก็คัดฟุตบอลมาห้าคู่สำหรับวันพฤหัสที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับวันนี้ ห้า คู่น่าสนใจทั้งหมดเลยก็จะมีศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับฝั่งโซนยุโรปก็จะมีเซอร์เบียจะไปเยือนอังกฤษฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเราเจอกับยูเครนนะครับอิตาลีจะไปเยือนมอลโดวาไอร์แลนด์ครับจะเจอกับโปรตุเกสนะแล้วก็ฟุตบอลกระชับมิตรในช่วง FIFA Day นี้ผมคัดมาหนึ่งคู่นะครับจะเป็นช้างศึกทีมชาติไทยวันนี้จะเจอกับสิงคโปร์นะครับซึ่งนัดนี้ครับก็จะเป็นการคุมทีมนัดแรกของแอนโทนีฮัดสันนะก็ต้องดูกันว่าวันนี้ทีมชาติไทยจะพลิกโฉมไปจากยุคอิชิอิมากน้อยแค่ไหนก็รอรับชมในช่วงหนึ่งทุ่มวันนี้นะครับและแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับ และคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรโปรแกรม FIFA Day นะฮะก็จะเป็นทีมชาติไทยวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์นะฮะซึ่งคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาทุ่มครึ่งนะครับและคู่นี้นะครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีนะหรือว่าทางแอป YouTube เนี่ยก็จะเป็นช่อง บี จี Sport นะครับเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาเปิดมาเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองนะฮะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็มาอยู่ที่ทีมชาติไทยต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองส่วนสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นทีมชาติไทยเอาชนะเหนือสิงคโปร์ได้ทั้งห้านัดรวดเลยนะครับโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกม เอ เอฟ เอฟ Cup นะครับก็จะเป็นทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูสอง ส่วนฟอร์มการเล่นภาพรวมที่ผ่านมานะก็ก่อนหน้านี้เป็นยุคอิชิอิทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่บอกเกมนี้เป็นเกมแรกที่แอนโทนีฮัดสันเนี่ยคุมทัพช้างศึกนะซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยห้านัดหลังสุดก็ชนะมาสามและแพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ทีมชาติไทยนะบุกไปเอาชนะไต้หวันมาได้ด้วยสกอร์หกประตูหนึ่งส่วนฝั่งสิงคโปร์ห้านัดหลังสุดสิงคโปร์ชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สิงคโปร์นะเอาชนะอินเดียไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งความพร้อมในวันนี้ของทั้งสองทีมนะทีมชาติไทยเนี่ยผมว่าวันนี้ฮัสสันก็จะปรับทัพจากชุดเดิมพอสมควรซึ่ง line up ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เนี่ยเป็น line up ที่คาดการณ์นะครับโดยที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นสรนุนอนุอินแนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาจะใช้นิโคลัสมิโกซันฝั่งซ้ายก็จะเป็นเควินดีรมลำนะโดยที่คู่สนฮาวันนี้ก็จะเป็นณัฐพงษ์สริยาจะเล่นคู่กับสลิงคานพรหมสุภะมิดฟิลด์คู่กลางก็คาดว่าจะเป็นธีรทรบุญมาทันนะครับจะเล่นคู่กับพิรดลฉ่ำรัศมีส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นสุภโชคสารชาติเบนจามินเดวิสแล้วก็ชนาธิปสงกสินโดยที่หน้าเป้าวันนี้คาดว่าจะเป็นโอกาสของจุดซุนซับเบลจะลงราตาข่ายในวันนี้นะครับก็ถ้าจากภาพรวมเนี่ยทีมชาติไทยก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นพอสมควรนะส่วน line up เนี่ยก็ต้องเช็คก่อนเตะกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะลงตามตรงนี้ไหม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับสิงคโปร์ก็ผู้เล่นสิงคโปร์หลายๆคนเนี่ยก็ค้าแข้งอยู่ในไทยลีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่พี่น้องอย่างอิกซานกับอิลฮานฟันดี้คาดว่าวันนี้ทั้งสองรายน่าจะได้ลงเล่นนะครับแล้วก็พี่น้องไรฮานกับอาริสจวตรวมไปถึงเคียวกะนากามูระนะก็เป็นมิดฟิลด์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็น key man เกมรุกของทางฝั่งสิงคโปร์ในชุดนี้ถ้ามองถึงศักยภาพก็แน่นอนครับวันนี้นะสิงคโปร์ก็เป็นรองไทยพอสมควรนะครับแต่ว่าไทยเนี่ยบอลเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนแบบงงๆเหมือนกันจากอิชิตอนนี้มาเป็นแอนโทนีฮัสสันโอเคตอนนี้เปลี่ยนกุนซือไปแล้วก็ต้องดูว่าแท็กติกของแอนโทนีฮัสสันเนี่ยจะเป็นแบบไหนวันนี้ส่วนตัวผมว่าแอนโทนีฮัสสันก็น่าจะเน้นในเรื่องของแท็กติกใหม่ๆซึ่งแน่นอนครับเกมนี้นะแอนโทนีฮัสสันก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อเรียกศรัทธาแฟนบอลคืนมาหลังจากก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยก็มีกระแสลบค่อนข้างจะเยอะและอีกหนึ่งจุดครับเกมนี้ผมว่าฮัสสันน่าจะเป็นการลองทีมชุดใหญ่เพื่อที่จะเตรียมสู้ศึกกับศรีลังกาในสัปดาห์หน้าแน่นอนครับแท็กติกใหม่ๆวันนี้เราได้เห็นแน่นอนรูปเกมที่คาดการณ์ในวันนี้ส่วนตัวผมก็มองว่าจะเป็นทีมชาติไทยนี่แหละที่จะเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างสิงคโปร์นะโดยความที่โค้ชคนใหม่คุมทีมเป็นเกมแรกแน่นอนครับวันนี้ตึงๆพอสมควรแต่ถ้าประตูแรกมาเร็วก็จะเข้าทางทัพช้างศึกเนื่องจากสิงคโปร์เองก็เป็นทีมที่น่าจะมาเล่นรับลึกและรอสวนกลับนะครับบวกกับสถิติที่ผ่านมานะครับสิงคโปร์นะ head to head เนี่ยห้านัดหลังสุดแพ้ไทยไปทั้งห้านัดรวดแล้วก็มีห้านัดหลังสุดนี่แหละที่ทีมชาติไทยทำเงินได้จากสิงคโปร์ถึงสี่นัดเลยทีเดียวนะถ้าย้อนไปไกลถึงสิบนัดเนี่ยก็ถ้ามองดูสถิติเก้านัดหลังสุดที่สิงคโปร์เจอไทยสิงคโปร์แพ้กับไทยทั้งเก้านัดรวดฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทีมชาติไทยจะเก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์ไปได้แต่เลยราคาที่เปิดมาเป็นทีมชาติไทยต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองจากเลราคานี้ก็มีโอกาสสูงนะที่ทีมชาติไทยจะยิงทะลุเป้าคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ช้างศึกทีมชาติไทยไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองเราข้ามมากันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปกลุ่ม ไอ นะครับก็จะเป็นคู่ของมอลโดวาวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิตาลีคู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาดิโอนูซิบรูนะฮะจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งอิตาลีทีมเยือนนะต่อที่ราคาสามลูกควบนะแล้วก็ดูว่าทุกๆสำนักราคาจะขยับลงมาที่อิตาลีต่อที่ราคาสามลูกแต่ว่าราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อิตาลีต่อที่ราคาสามลูกควบนะครับส่วนผลงานในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่ม ไอ นี้เนี่ยฝั่งเจ้าบ้านอย่างมอลโดวาก็จมบ๊วยของตารางอยู่อันดับที่ห้าแข่งไปแล้วหกนัดไม่ชนะใครนะครับก็มีเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมมีอยู่หนึ่งคะแนนส่วนฝั่งอิตาลีเนี่ยอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วหกนัดชนะห้าแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่สิบห้าคะแนนนะครับสถิติ head to head เจอกันสี่นัดหลังสุดก็เป็นอิตาลีเอาชนะเหนือมอลโดวาได้ทั้งสี่นัดรวดซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่เลกแรกนะเป็นอิตาลีเปิดบ้านเอาชนะมอลโดวาไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนมอลโดวาห้านัดหลังสุดในทุกรายการมอลโดวานะครับไม่เคยเอาชนะคู่แข่งได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่มอลโดวาไปเสมอกับเอสโตเนียมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับอิตาลีห้านัดหลังสุดเนี่ยอิตาลีชนะมาห้านัดรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิตาลีเปิดบ้านเอาชนะอิสราเอลไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูศูนย์นะครับ คู่นี้ถ้ามองภาพรวมยังไงซะชื่อชั้นเนี่ยแน่นอนครับอิตาลีจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากนี่ผมย้ำเลยนะเนื่องจากมาตรฐานของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างลิบลับบวกกับผลงานที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าอิตาลีตอนนี้สถานการณ์บีบบังคับที่จะต้องเอาชนะมอลโดวาได้สถานเดียวเท่านั้นนะเนื่องจากอันดับหนึ่งนอร์เวย์เนี่ยมีคะแนนมากกว่าอยู่สามนัดนัดต่อไปของอิตาลีต้องไปเจอนอร์เวย์นัดนั้นเนี่ยอิตาลีที่มีคะแนนตามหลังอยู่สามที่มีคะแนนตามหลังอยู่สามแต้มเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับที่สายเนี่ยอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยก็คะแนนอาจจะเท่ากันแต่ว่าที่ต้องเช็คก็ตรงที่ลูกได้เสียนี่แหละที่อิตาลียังคงเป็นรองฝั่งนอร์เวย์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยเกมนี้ลูกได้เสียมีผลบวกกับ line-up ของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างมอลโดวาก็จะเมออนนิโคเลสคูนะจะเล่นเป็นหน้าเป้าคู่กับวิจิริอูปอโตลัสซี่นะฮะก็เป็นคู่หน้าตัวเก่งของทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างมอลโดวาโดยที่จะมีราดิมลาต้าจะเป็นตัวปั้นเกมนะครับส่วนฝั่งอิตาลีก็จะมีนิโคโลบาเรล่ามาเนโลคาเตลลี่แล้วก็ซันโดโตโรลี่จะเล่นเป็นสามมิดฟิลด์นะฮะคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเอสโปซิโตจะเล่นหน้าคู่กับมาเตโอเลเตกีแน่นอนครับมาตรฐานชื่อชั้นของนักเตะดูแตกต่างกันอย่างลิบลับจริงๆ เรทเปิดมาในวันนี้เป็นอิตาลีต่อที่ราคาสามลูกควบซึ่งเกมที่นอร์เวย์นะมีลูกได้เสียมากๆเนี่ยก็เป็นเกมที่นอร์เวย์เอาชนะมอลโดวานี่แหละแล้วก็เอาชนะมอลโดวาได้ถึง สิบเอ็ดหนึ่ง นั่นหมายความว่าอิตาลีลูกได้เสียมีผลและเกมนี้อิตาลีถ้าหวังที่จะจบอันดับที่หนึ่งอิตาลีต้องถล่มยับใส่เจ้าบ้านอย่างมอลโดวาเรทราคาเหมือนจะเปิดมาแพงแต่คู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ทีมชาติอิตาลีผมว่าวันนี้อิตาลีจะยิงทะลุเป้าแบบถล่มทลายฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม ดี นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างฝรั่งเศสนะครับจะเปิดสนามปาร์คเดอะแปงนะครับจะต้อนรับการมาเยือนของยูเครนและคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาเนี่ยบางสำนักเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองบางสำนักก็เป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาสองลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ฝรั่งเศสต่อที่ราคาสองลูกส่วนผลงานในลีกนะครับก็เป็นฝรั่งเศสนะอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสี่นัดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สิบคะแนนส่วนฝั่งยูเครนอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่เจ็ดคะแนนผลงาน head to head ก็เป็นไปตามคาดจากห้านัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับฝั่งยูเครนทีมเยือนเนี่ยไม่เคยเอาชนะฝรั่งเศสได้เลยมีเสมอไปสองนัดแล้วก็เป็นฝรั่งเศสเอาชนะไปได้สามนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่ยูเครนนะแพ้กับฝรั่งเศสไปด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการฝรั่งเศสชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ฝรั่งเศสนะไปผิดฟอร์มไปเสมอกับไอร์แลนด์มาด้วยสกอร์สองประตูสองส่วนฝั่งยูเครนห้านัดหลังสุดยูเครนชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ยูเครนเปิดบ้านเอาชนะอาเซอร์ไบจานไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับภาพรวมถือว่าทั้งสองทีมฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วน line-up ที่คาดการในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสคาดว่าน่าจะมันในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะครับก็จะเป็นวิลเลียมซาลิบาจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางก็จะเป็นมานูโกเน่นะครับจะเล่นกลางคู่กับเอดูอาโดคามาวิงกาโดยที่สามตัวนี้คาดว่าจะเป็นฟอลลองตอแวงไมเคิลโอลิเซ่และก็คิตเตอร์แฟเอ็นกุนคูนาเป้าคาดว่าจะวางคิเลียนเอ็มบัปเป้จะยืนค้ำหน้าในวันนี้ส่วนฝั่งยูเครนคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีนิโคลามัตวิเยงโกจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นโอเลโอเชเรโกจะเล่นกลางคู่กับเยฮอยาโมริยุกนะฮะโดยที่สามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นนาซาโวโลซิน ลุสุรันมารินอฟสกี้แล้วก็โอเล็กซี่ฮัสโซริอักนาเปาคาดว่าจะวางโอเต็มดอบบิกจะยืนค้ำหน้าในวันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับถ้ามองถึงที่ชั้นแน่นอนฝรั่งเศสดูเหนือกว่าแต่ว่าฝรั่งเศสก็มีโรเชันทีมพอสมควรนะซึ่งสถานการณ์ของกลุ่มนี้นะครับถ้าฝรั่งเศสเอาชนะยูเครนได้ก็เรียกได้ว่าจะการันตีเข้าอันดับหนึ่งจากการแข่งขันที่เหลืออีกสองนัดนะฮะแน่นอนครับจำเป็นอย่างยิ่งที่ฝรั่งเศสจะต้องเก็บสามแต้มในบ้านนี้ให้ได้เพื่อที่จะเข้ารอบฟุตบอลโลกแบบอัตโนมัติเรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาสองลูกราคาถ้ามองชื่อชั้นเนี่ยถือว่าก็เอาเรื่องพอสมควรนะแต่อย่างที่ทราบนะครับฝรั่งเศสเล่นในบ้านมักจะทำผลงานได้ดีเกมนี้ตัวทีเด็ดที่ขาดเนี่ยก็อยู่ที่ไมเคิลโอริเซ่กับกิเลนเอเป้นี่แหละที่จะเป็นตัวทีเด็ดของทางฝรั่งเศสส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ยูเครนรอดยากจริงสังเกตนะครับจากห้านัดหลังสุดนี้เนี่ยยูเครนเสียประตูให้คู่แข่งทุกนัดเลยนะไม่ว่าจะเจอทีมเกรดระดับอาเซอร์ไบจานไอซ์แลนด์รวมไปถึงนิวซีแลนด์เนี่ยยูเครนก็เสียประตูแบบไม่น่าเสียนะครับบวกกับเกมที่แล้วที่เจอกันเนี่ยก็เป็นฝรั่งเศสเอาชนะยูเครนได้ สองศูนย์ เกมนี้ฝรั่งเศสได้กลับมาเล่นในบ้านได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยราคาเป็นฝรั่งเศสต่อที่ราคาสองลูกด้วยความที่ที่เดดิขาดเกมรุกฝรั่งเศสดูดีกว่าเยอะเกมนี้จะเป็นฝรั่งเศสจะเก็บชัยชนะไปได้และคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ตราไก่ฝรั่งเศสไปรอลุ้นเม็ดที่สามฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปกลุ่ม F ก็จะเป็นคู่ระหว่างไอร์แลนด์ครับวันนี้จะเปิดสนามอาอีวาสเตเดียมจะต้อนรับการมาเยือนของโปรตุเกสซึ่งคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทประมาณในวันนี้เนี่ยก็เป็นทางฝั่งโปรตุเกสทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งบางสำนักก็เป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาไหลมาที่โปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนผลงานในกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม F นี้เนี่ยฝั่งเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์อยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสี่นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมมีอยู่สี่คะแนนส่วนฝั่งโปรตุเกสส่วนฝั่งโปรตุเกสอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครมีอยู่สิบคะแนนนะครับสถิติ Head to Head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นไปตามคาดเป็นฝั่งโปรตุเกสเอาชนะไปได้สี่นัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็ไอร์แลนด์ไม่เคยเอาชนะโปรตุเกสได้เลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่โปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการไอร์แลนด์ชนะมาหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไอร์แลนด์นะเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งทีมเยือนครับโปรตุเกสห้านัดหลังสุดโปรตุเกสไม่เคยแพ้ให้กับคู่แข่งและเสมอไปสองแล้วก็ชนะได้สามเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โปรตุเกสนะ เปิดบ้านเสมอกับฮังการีไปด้วยสกอร์สองประตูสองนะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยถ้าเรามาดู line up ที่คาดการณ์นะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างไอร์แลนด์ก็คาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับนะครับก็จะเป็นนาธานคอลินจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์กลางคาดว่าจะเป็นจอร์จคาเลนนะจะเล่นคู่กับแจ็คเทเลอร์โดยที่ตัวปั้นเกมสองตัวคาดว่าจะเป็นฟินอาซาร์นะจะสร้างสรรค์เกมร่วมกับเฟซี่เอโบเชเร่นะหน้าเป้าคาดว่าจะวางชอยแพทริกจะยืนค้ำหน้าแนวนี้ส่วนฝั่งทีมเยือนโปรตุเกสคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะครับก็จะเป็นรูเบนเดอาสจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นวิตินยาจะเล่นกลางคู่กับรูเบนเนเวสโดยที่สามตัวลูกนี้คาดว่าจะเป็นแบกาโดซิวาบุโนเฟร์นันเดสและก็เปโดเนโตหน้าเป้าคาดว่าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดจะยืนค้ำหน้าในวันนี้ก็แน่นอนครับเทียบจาก line up โปรตุเกสวันนี้ชุดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะโดยจุดที่น่าสนใจก็อยู่ที่แผงมิดฟิลด์ไม่ว่าจะเป็นวิตินยาหรือรูเบนเนเวสที่กำลังอยู่ช่วง top form บวกกับบรูโน่เฟร์นันเดสเนี่ยช่วงหลังนี้ถือว่าผลงานกำลังเข้าที่เข้าทางยอดเยี่ยมเลยนะครับเรียกได้ว่าขุมกำลังของโปรตุเกสชุดนี้นะถ้ามองที่ผลงานส่วนตัวนะครับก็หลายๆคนเนี่ยอยู่ในช่วง top form จริงๆวันนี้ต้องมาเยือนไอร์แลนด์ที่ผลงานที่ผ่านมาไม่สวยเลยนะครับซึ่งไอร์แลนด์เนี่ยก็โอกาสเข้ารอบไปเล่นบอลโลกเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วเกมนี้ต้องมาเจอทีมเต็งหนึ่งอย่างโปรตุเกสของสายนี้นะก็ถือว่าไอร์แลนด์เจองานหนักแน่นอนนะครับและจากราคาที่เปิดมาเป็นโปรตุเกสต่อที่ราคาลูกครึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องลุ้นกันว่าโปรตุเกสจะยิงข้ามกำแพงไหมถ้าจะเลือกเชียร์โปรตุเกสนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสสูงที่โปรตุเกสจะบุกมากินแบบนิ่มๆและจะเป็นโปรตุเกสจะเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้อย่างไม่ยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฝอยทองโปรตุเกสไปเราลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในกลุ่ม เค ในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างอังกฤษครับวันนี้จะเปิดสนามเวมบลีย์นะจะต้อนรับการมาเยือนของเซอร์เบียคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าเรามาดู rate ราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ rate เปิดมาเนี่ยเป็นอังกฤษต่อที่ราคาลูกครึ่งซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้นะก็อยู่ที่อังกฤษต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับอังกฤษก็การันตีผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากการที่อยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วหกนัดชนะไปหกเกมรวดมีอยู่สิบแปดคะแนนเต็มๆส่วนฝั่งเซอร์เบียเนี่ยก็อยู่อันดับที่สามนะแข่งไปแล้วหกนัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมมีอยู่สิบคะแนนเซอร์เบียก็ยังคงมีลุ้นนะซึ่งเซอร์เบียเนี่ยไล่ล่าพื้นที่อันดับที่สองแข่งขันกับอัลเบเนียมีคะแนนมากกว่าเซอร์เบียอยู่ที่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นส่วน Head to Head คู่นี้เจอกันสองนัดนะครับก็เป็นอังกฤษเอาชนะได้ทั้งสองนัดโดยที่เกมก่อนอันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ อังกฤษเอาชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ว่ามาในเกมล่าสุดอังกฤษเอาชนะเซอร์เบียได้ถึง ห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเกมในเลกแรกนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการอังกฤษชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อังกฤษนะบุกไปเอาชนะลัตเวียมาได้ด้วยสกอร์ห้าประตูศูนย์ส่วนฝั่งเซอร์เบียห้านัดหลังสุดเซอร์เบียชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เซอร์เบียบุกไปเอาชนะแอนดอร่ามาได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามาดู line up ที่คาดการณ์ในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างอังกฤษภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลวันนี้ครับอังกฤษก็คาดว่าน่าจะ rotation พอสมควรนะแต่ว่าก็ยังคงแกนหลักชุดใหญ่ไว้อยู่ ซึ่งวันนี้คาดว่าทูเคิลก็จะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับก็จะเป็นจอห์นสโตนจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง สาม คนก็จะเป็นเอเลสแอนเดอร์สันเดแคนไรท์แล้วก็มอร์แกนโรเจอร์โดยที่สามตรงนี้คาดว่าจะเป็นบูยูโกซาก้าแฮร์รี่เคนแล้วก็มาคัตลัดฟอร์ดนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเซอร์เบียคาดว่าน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับนะครับก็จะมีสไตล์เฮียพาโปลวิชจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลางสามคนก็คาดว่าจะเป็นเนมันยากูเดลลาซาซามาซิตแล้วก็อเล็กซานดาแซนโควิชคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นดูซันวลาวิชจะเล่นหน้าคู่กับลูก้าโยวิชนะครับก็ถ้าจากภาพรวมเนี่ยแน่นอนครับขุมกำลังของอังกฤษดูเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซอร์เบียชัดเจนบวกกับผลงานที่ผ่านมาอังกฤษก็เรียกได้ว่าผลงานโหดเอาเรื่องเลยนะครับสี่นัดหลังสุดเนี่ยถล่มคู่แข่งแบบคลีนชีทได้ทั้งสี่นัดเลยบวกกับผลงานในกลุ่มนี้เนี่ยอังกฤษจากหกนัดเนี่ยยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึงสิบแปดลูกแล้วก็ยังคงรักษาคลีนชีทไว้ได้ด้วยเกมนี้ครับต้องมาเจอกับเซอร์เบียที่ต้องลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับที่สองแข่งกับอัลเบเนียเนี่ยซึ่งเกมนี้มีความหมายกับเซอร์เบียเป็นอย่างมากซึ่งโอเคเกมนี้โทมัส ทูเคิลก็อาจจะใช้เกมนี้เป็นการลองแท็กติกลองผู้เล่นหน้าใหม่ๆแต่ถ้าจาก line up นี้เนี่ยจะเห็นชัดว่าผู้เล่นในหลายคนของอังกฤษชุดนี้นะก็ไม่ว่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์อย่างเดแคนไลท์หรือเอเลสเอเดสันที่กำลังฟอร์มดีมากๆกับต้นสังกัดบวกกับสามตัวรุกเนี่ยฟอร์มดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัตลัดฟอร์ดที่โชว์ฟอร์มฉายกับบาร์เซโลนาแฮร์รี่เคนยิงกระฉูดกับบาเยิร์นแล้วก็บิโกซาก้าช่วยอาร์เซนอลนำจากฝูงช่วงนี้ถือว่าตัวรุกชุดนี้ฟอร์มส่วนตัวกำลังเข้าที่เข้าทางเลยวันนี้เจอกับเซอร์เบียที่ต้องการอย่างน้อยหนึ่งแต้มนะเพื่อที่จะลุ้นอันดับสองซึ่งภาพรวมเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆจริงๆเกมแรกเล่นในบ้านเซอร์เบียอังกฤษถล่มไปถึง ห้าศูนย์ นะเกมนี้ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่โดยความที่ทีมชาติอังกฤษเล่นแบบไม่กดดันผมมองว่าวันนี้อังกฤษจะเอาชนะเซอร์เบียไปได้อย่างไม่ยากคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไว้ที่สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษไปรอลุ้นเม็ดที่สอง ฟันธง ก็จบกันไปแล้วสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง ห้า คู่นะครับก็ดูเหมือนว่าจะบังเอิญจริงๆนะเนื่องจากทั้ง ห้า คู่อย่างที่ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติไทยกับสิงคโปร์มอลโดวาอิตาลีฝรั่งเศสยูเครนไอร์แลนด์โปรตุเกสแล้วก็อังกฤษเซอร์เบียทั้ง ห้า คู่บังเอิญผมเลือกต่อไปที่ทั้ง ห้า คู่ทั้งหมดเลยนะครับกับผมจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไป การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดส่วนกันได้สำหรับวันนี้ผมจ๊อก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยสวัสดีครับ